สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่มุมมอง Cryptocurrency นะครับ ประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเนื่องจากว่า crypto ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ มาใน คราวนี้ crypto ก็เหมือนกับจะฟื้นคืนชีพไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกราฟ ผมพามาดูกราฟรายสัปดาห์ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ากราฟรายสัปดาห์มันจะเป็นการบอกแนวโน้มที่ยาวกว่าและดีกว่ากราฟวัน แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาพ่วงกันด้วยนะครับ งวดนี้จะเป็นการนำเอาทั้ง moving average นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ นะครับ มามาใช้คู่กัน นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว crypto ผมจะใช้เป็นตัว ยู เอส ดี นะครับ หน่วยเป็นหลักแล้วกันนะครับ ทีนี้ orientate กันก่อนนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ คือเส้น ยี่สิบห้า นะครับเพราะผมเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวทุกคนงงนะครับ เส้นสีส้มคือเส้น ยี่สิบห้า นะครับ เหมือนกับคลิปอื่นๆนะครับ เส้น ห้าสิบ คือเส้นสีฟ้านะครับ แล้วก็เส้นสีเหลืองคือเส้นสี เส้นสีเหลืองคือเส้น หนึ่งร้อย นะครับ กับเส้นสีม่วงคือเส้น สองร้อย นะครับ มา มาดูเริ่มที่ crypto กันก่อนที่ตัว bitcoin นะครับ bitcoin เนี่ย เราจะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี หลังจากเกิด Sell Signal ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ก็คือช่วงนี้แล้วก็ราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงตั้งแต่ วันที่ สิบเก้า ตุลานะครับ ก็คือกรกฎาคมเนี่ย ตรงนี้มันยังคงอยู่ sideway นะครับ แล้วก็มันก็ขึ้นมาแล้วก็มาชนแนวตรงนี้นะครับ ตอนนั้นผมเคย ถ้าเกิดใครเคยตามบอกว่าช่วงที่ ตลาด crypto ที่เป็น bitcoin เนี่ยจะขึ้นเนี่ย ผมให้อยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นสองพัน นะครับ ก็อยู่ในช่วงนี้เนาะ ปรากฏว่ามันทะลุ เห็นไหมครับ มันทะลุขึ้นไปนะครับ ซึ่งแนวนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่า เฮ้ย อย่างนี้มันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นการเขาเรียกว่าเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเทรนได้นะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่ส่วนนึงคือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันยังไม่ตัดนะครับ การที่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ตัด แล้วก็ตัวแท่งเทียน ของอันตัวนี้ครับยังไม่ยื่นเหนือเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์นะครับ อันนี้ตามกราฟ week เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันยังไม่ได้ขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเจอแนวต้านถัดไปก็คือแถวๆสัก ตัว เนี่ยนะผม อาจจะ ขอเพิ่มนิดนึงนะ โอเคครับ มาแล้ว ก็คือแนวต้านถัดไปเนี่ยจะเป็นประมาณสัก สี่หมื่นหกพัน นะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสอง ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือแนวต้านสำคัญ หมายความว่าถ้าคราวนี้ เขาเรียกว่า Bitcoin สามารถมีแท่งเทียนมายืนอยู่เหนือ ตรงนี้ได้อีก โอ้ ยิ่งเป็นการ confirm ยิ่ง เอ็ม เอ ซี ดี เป็นการตัดขึ้นเนี่ย ยิ่งเป็นการ confirm ว่า น่าจะมีการขาขึ้นที่สมบูรณ์ ซึ่งตรงเนี้ย สำหรับแนวนี้ เอาแค่แนวนี้ผมว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีแล้ว แต่มีจุดสังเกตจุดหนึ่งคือ ช่วงที่แท่งเทียนสามอันขึ้นมานะครับ เป็นสีเขียวติดกันนะครับ หรือ อ่า three soldier นะครับ มันจะเป็น pattern ที่เรียกว่าสวยงามนะครับ คือแท่งเขียวติดกัน สาม แท่งเนี่ย volume ตรงเนี้ยสามอันเนี้ยมันไม่ได้เยอะเหมือนช่วงนี้นะครับ เห็นไหมนี่ขนาด อ่ามีแท่งเทียน สาม อันติดกันนะครับ แต่ว่า volume เนี่ยมันเยอะกว่าอันนี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจุดนึงว่าเอ๊ะ อันนี้มันขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เนี่ยที่เป็นสีแดงนะครับ ก็คือหมายถึงผมบอกถึงว่าเป็น banker หรือรายใหญ่นะครับ ก็เข้ามาตลอดนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เกิน ห้าสิบ ผมบอกไปทาง bullish มากกว่านะครับ เพราะงั้นจุดนี้คือน่าสนใจ ใครใครที่เก็บตรงนี้มาได้หรือใครที่ติดข้างบนอยู่เนี่ย ผมว่ารอลุ้นได้นะครับ ว่ายังไงนะครับ ส่วนใครจะซื้อเนี่ยผมว่าอย่าพึ่งเลย แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีเก็งกำไรเนาะเรามาดูกราฟวัน อ่ะกราฟวันก็จะจะเห็น pattern อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ กราฟวันเนี่ยมันยังเป็นขาลงอยู่ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยมันยังไม่สามารถยืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับ อันนี้คือสีม่วง สองร้อย วันเนาะ เส้นสี่ร้อยอ่าเส้นสีม่วง สองร้อย วันเนี่ยก็จะเป็น สี่หมื่น ประมาณ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ เอากลมๆก็คือ สี่หมื่นห้าพัน แล้วกัน ถ้า bitcoin สามารถยืนได้ สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นไปแล้วยืนได้อย่างมั่นคงนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดี เพียงแต่ว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ คือผมเชื่อว่ามันต้องมีการย่อบ้าง จากกราฟวันเนาะ คือคือมันจะขึ้นโป้งเดียวอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องย่อเห็นไหมครับ ขึ้นย่อขึ้นย่อเนาะ ถ้าเอาย่อแบบสวยๆสำหรับผมคือถ้าใครใครอยากจะเก็บแบบเก็งกำไรจริงๆนะ ลองมาดูเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วันนะครับ ประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดพัน ถ้าไม่หลุดนะ น่าเก็บ นะครับ แต่ถ้าขึ้นแล้วหลุดลงมาเนี่ย อันนี้เสียทรงนะครับ ก็ก็ตรงนี้เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ ต่อมา ethereum นะครับ ethereum รายราย week นะครับ คล้ายๆกันเห็นไหม เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนกับจะตัดแล้ว นะครับ แต่ยังไม่ตัด อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นมาเหนือ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ นี่สีแดงใกล้เต็มพื้นที่เนี่ย ช่วงนี้ที่สีแดงเต็มพื้นที่เนี่ยจะเป็นแบบขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกันกับ BTC กับ ethereum เนี่ย ethereum มีความงามมากกว่า เพราะว่าอะไรที่ผมบอก คือไอ้ตัวเนี้ยตัวแท่งเขียวเนี่ยหนึ่ง สัญลักษณ์ที่แบบผมบอกว่าเป็น bullish มากๆ คือ หนึ่ง สามแท่งเขียวเนี่ยติดกันแถมยิ่งเป็นรายสัปดาห์เนี่ยโอ้มันมัน confirm ว่าแบบมันค่อนข้างจะดี อันที่ สอง คือมันยืนเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์ครับแท่งเทียนก็คือผมบอกว่ามัน bullish มากๆนะครับขาดก็แต่ไอ้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นนะครับก็คือตัดการเกิด golden golden cross นะครับก็จะถือว่าดีมากๆนะครับคำถามต่อมาแล้วแนวรับแนวต้านที่เราจะพิจารณาทำยังไงดี อ่าถ้าเราเห็นตัว ethereum เนี่ยมันไม่ย่อเหมือนไอตัว bitcoin เลยนะครับ อันนี้คือมันขึ้นแล้วก็ ลงกับพี่เดียวเลยครับ ลงติดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อเลยครับ เพราะงั้นผมว่าถ้าเกิดใครสนใจนะ เนี่ยแนวเหมือนกันใช้เส้น หนึ่งร้อย วันรับเหมือนกัน จะตกประมาณ สองห้าห้าเก้า สองห้าหกศูนย์ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ethereum ในการเก็บเป็นระยะสั้น ซึ่งตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เก็บแล้วเพราะอะไร เพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันสูงมากๆนะครับ อันนี้คือเล่นเก็งกำไร ถ้าเกิดมองเป็นระยะยาวเนี่ย มองเก็บระยะยาวผมก็ยังคิดว่า อ่าตรงบริเวณแถบแถบแถบนี้น่าสนใจมากกว่า แถบๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับ แต่ไม่รู้ลงมาถึงอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้มันทับซ้อนกันไหมเนี่ย แป๊บนึงครับขอจัดการ volume ตรงนี้ผมนิดนึง อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ให้สังเกต volume เหมือนกันที่ที่เราคุยกันตะกี้นะครับสำหรับ volume Bitcoin ที่มันขึ้นมาดูขึ้นมาเยอะจริง แต่ว่า volume มันน้อยก็คืออันเนี้ย ethereum คล้ายๆกันเห็นไหมช่วงนี้ที่มันขึ้นมาเนี่ย volume ความสูงเนี่ยยังเยอะกว่าตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าช่วงที่มันขึ้นมาแถบๆเนี่ย volume ก็ยังเยอะมาก คือตอนนี้เหมือน เหมือนมีการไล่ราคากันแบบ volume ไม่เยอะครับ ก็เออดูแปลกดีนะครับ ถ้ามันเป็นขาขึ้นจริง volume มันต้องมาด้วยตามหลักนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสังเกต ต่อมา Binance นะครับ Binance Coin ก็หลักการคล้ายๆกันนะ คือตัว Binance Coin เนี่ย ถ้าเราดูในส่วนของตัว เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย ก็คือมันยังคล้ายๆเอาเอาไว้คล้ายๆ BTC แล้วกัน ตรงนี้นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์เนี่ย มันยังคงแบบไปเขาเรียกว่ายังยังกึกอยู่ยังไปไม่ได้นะครับ ก็คือ สามหกหก เนาะ มันกำลังกำลังทดสอบตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้ แมค ดี ตัดยังก็ยังไม่ตัดอีกนะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ก็เกิน ห้าสิบ แล้วก็ยังดูดี แล้วก็ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นขาแบบแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งถ้าผมตีนะ ก็คือจุดนี้ที่เป็นแนวต้านสำคัญ นอกจากจะเป็น สามหกหก แล้วยังมี สามเก้าเจ็ด นะครับ ที่เป็นจุด แนวต้านสำคัญถ้าเกิดใครอยากจะออก เหมือนว่าใครใครซื้อมาแล้วอยากจะรินขาย take profit นะครับ หรือ take กำไรก็ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ส่วนใครจะเก็บ ถ้าจะเก็บผมว่ามันก็ต้องคอยแถวเนี้ยช่วงเนี้ย น่าจะดีกว่านะครับ เป็นโซนที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็นี่ระยะยาวเนาะ แต่ถ้าเกิดอยากจะเก็บระยะสั้นนะครับ เหมือนกันเห็นไหมก็คืออ่ามันจะมีเขาเรียกว่าเส้นหนึ่งค้ำๆอยู่ก็คือเส้นตัวสีเหลืองนะครับ เส้น หนึ่งร้อย วันนะครับ หนึ่งร้อย วันที่ สามเจ็ดเจ็ด แล้วก็ข้างบนที่ สามเก้าหนึ่ง เราจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้มันดูอาจจะใช้เป็นเส้นเรียกว่าเส้นม่วงก็คือเส้น สองร้อย วัน เป็นเส้นเกาะตัวช่วยให้เราพยายามแบบไปซื้อแถวๆแนวรับสำคัญได้ เพราะฉะนั้นผมจะให้แนวรับสำคัญเป็นช่วงโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็ได้แก่ สามศูนย์แปด สามหนึ่งสี่ แล้วก็ สามสองหก นะครับสำหรับ Binance นะครับ ส่วน Binance เนี่ย อาร์ เอส ไอ ยังไม่ขึ้นถึง เจ็ดสิบ นะครับ ก็มีโอกาสที่ยังขึ้นไปทดสอบแถวๆนี้ได้อยู่นะครับ ส่วน เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เนี่ยเห็นไหมครับ สีเหลืองเต็มไปหมดเลย คือไม่มีรายใหญ่มาเล่นและมีขึ้นกระปิดเดียว เพราะงั้นความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมากพอเมื่อเทียบกับตัว Ethereum นะครับ ดู volume เนี่ยครับเห็นไหมแทบไม่มีเลยน้อยมาก เมื่อเทียบกับช่วงที่แบบบูบูมสุดขีดเห็นไหมครับ เนี่ย volume ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ต่อมาอ่า Ripple นะครับ Ripple เนี่ยอันนี้อ่าถ้าเกิดใครเล่น Ripple เนี่ยจะเห็นว่า pattern มัน จะไม่ค่อยตามใครค่อนข้างจะอินดี้ระดับหนึ่งนะครับ ตัว Ripple ผมมาพามาดูตัวกราฟ week ก่อนนะครับ Ripple กราฟ week เนี่ยครับก็จะเห็นว่าเหมือนกันครับไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดสามเจ็ด นะครับ ยังยังไม่สามารถทะลุไปได้ ซึ่งผมว่าเนี่ยเป็นแนวโน้มที่สำคัญ ใครซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้จะ take profit ตรงนี้เลยแถวๆช่วง ศูนย์จุดแปดสามเจ็ด ก็น่าสนใจในการ take นะครับ จุดแนวต้านแนวหนึ่งก็คือแนวนี้ ประมาณช่วงนี้แล้วกันประมาณครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ ถึง หนึ่ง แล้วกันเป็นเลขจิตวิทยาประมาณประมาณเนี้ยนะครับจิตวิทยาก็เป็นแนวต้านหนึ่งที่น่าสนใจนะครับส่วนแนวรับสำหรับรายสัปดาห์น่าจะเป็นแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า หรือ ศูนย์จุดหกศูนย์ โดยประมาณนะครับ แมค ดี นี่ยังดูไม่ตัดเลยนะครับยังดูห่างจากไอตัว BTC หรือว่า ethereum อยู่หลายหลายขุมนะครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสอง เท่านั้นนะครับ แมค ดี นี่ยังเพิ่งขึ้นมาแบบยังไม่ถึงตรงกลางของเส้นไอตัวสีชมพูนี่เลยนะครับเพราะงั้นโมเมนตัมของ Ripple นี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Volume ก็เหมือนกัน มี สาม แท่งเขียวเหมือนกัน แต่ว่า Volume ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ เรียกว่าเป็นเหรียญที่อาจจะไม่ค่อยตามใครเท่าไหร่ ต่อมา cardano นะครับ cardano รายสัปดาห์นะครับ ก็ cardano เป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้าง outperform ในช่วงที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าแท่งเทียนเขาเรียกอะไรอะราคาตอนปัจจุบันเนี่ยครับ มันยังขึ้นมาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วัน ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบหก ก็ถือว่าดีนะครับ มีโอกาสที่ยังขึ้นไปทดสอบได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้มันเป็นแนวต้านที่สำคัญแนวหนึ่งแล้ว ซึ่งมันมันกำลังจะทดสอบตรงนี้อยู่นะครับ เห็นไหมตรงนี้ชนชน แล้วก็แถวๆเนี่ยที่มาเล่นๆกัน ทีนี้อันนี้ถ้ามันทะลุผ่านได้เราจะมองแนวรับแนวต้านถัดไปแถวๆโซนนี้นะครับ ก็คือตรงนี้มันจะเป็น หนึ่งจุดสี่เจ็ด เนาะเส้นนี้เส้นนี้จะเป็น หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็คือมีดิบกันต่างกันประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ส่วนนี้ของ cardano นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะเก็บ cardano เนี่ย อ่าผมสังเกตเห็นว่าช่วงนี้มันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างดีนะครับ ช่วงประมาณสัก หนึ่ง เหรียญถ้วนนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ ถ้ามันลงมาอีกนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะขายก็ตรงตรงนี้จะขายก็ขายได้เลย ถ้าเกิดใครมีทุนแถวๆนี้นะครับหรือใครจะไปรอลุ้นตรงนี้ก็ได้ครับไม้ถัดไป หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ ถ้าดูกราฟรายวัน กราฟรายวันเห็นไหมครับ ก็จะมาทดสอบแถวๆเส้น หนึ่งร้อย วันนะครับ คล้ายๆกราฟเหมือนเหมือนกันมากนะครับ ทั้ง bitcoin แล้วก็ Altcoin นะครับ ก็จะตรงนี้นะครับที่เป็นเป็นแรงเขาเรียกว่าแรงกดดันแนวต้านที่ค่อนข้างแน่นระดับหนึ่งนะครับ ก็คอยดูกันต่อไป ซึ่งถ้า cardano เป็นรายวันเนี่ยโอ้มันขึ้นมาเยอะมาก มีสิทธิ์ที่จะต้องลงมาพักฐานนะครับ ซึ่งลงมาพักได้ตั้งแต่ อันนี้เก็บระยะสั้นนะ ถ้าเกิดใครจะดูเป็นรายวันก็เนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสามศูนย์ หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่งจุดสองสี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมา litecoin นะครับ ถ้าใครจำได้ litecoin เป็นเหรียญที่ค่อนข้าง underperform นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนว่ามัน underperform กว่าเหรียญทั่วๆไปจริงๆนะครับ ทีนี้ตัวอย่างไรก็ตามแต่นะครับ litecoin เนี่ยยังสามารถรับเขาเรียกว่ามีเส้น สองร้อย สัปดาห์นะครับ หรือเส้น หนึ่งร้อย สัปดาห์ที่เป็นเหลืองกับม่วงเนี่ยคอยค้ำอยู่ยังไม่ลงมา เรียกว่าหลุดหลุดนะครับ ก็คือยังอยู่ในเส้นนี้อยู่นะครับ อันนี้เป็นการแบบเหมือนกับอารมณ์แบบกำลังจะขึ้นไป สาม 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 แท่งเขียวจริงนะครับ แต่ว่ามันยังเจอแนวต้านสำคัญอยู่ ผมให้เป็น สอง จุดแล้วกันคือแนวนี้เนาะ เนี่ยตั้งแต่แนวตรงนี้มาไล่ๆมาเนาะประมาณโซนนี้นะครับ หรือโซนนี้ก็ได้ครับอ่ะแนวสำคัญแนวหนึ่งนะครับ โดยประมาณนะอาจจะไม่ตรงเป๊ะ อีกแนวหนึ่งคือเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ เพราะงั้น แนวต้านสำคัญของ litecoin มี หนึ่งเจ็ดสอง กับ หนึ่งเก้าสี่ นะครับ สองเส้นนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็แนวรับก็ตรงนี้เลยครับ ที่ที่เราเห็นกันก็คือโซนแถวๆประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่ นะครับ โดยประมาณของตัว litecoin นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บ ทีนี้มันมีหลายเหรียญผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่น litecoin เพราะมัน underperform นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ตัดนะครับ อ่า อาร์ เอส ไอ นี่ยังไม่ถึง ห้าสิบ ด้วยซ้ำนะครับ มันยังดูค่อนข้าง bearish ด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะครับ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ก็เนี่ยขึ้นมากระตึ้งหนึ่งนะครับ volume ก็ยังถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็น Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยก็โอ้คือตรงนี้เนี่ยแท่งเขียวเนี่ยมันไม่ได้แท่งเขียวใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นสองเขาเรียกว่า spinning top หรือลูกข่างด้วยซ้ำนะครับ จากนั้นมาเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็มีอยู่สัปดาห์เนี้ยของแท่งเนี่ยที่มันขึ้นมาโป้งเดียวเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เราสามารถเห็นว่ามันยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์ ซึ่งดีนะครับ ดีบ่งบอกแนวโน้มว่าดีนะครับ แล้วก็ volume เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะเนี่ย volume เทียบกับช่วงนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ตัด อาร์ เอส ไอ ก็อาจจะเกิน ห้าสิบ มาไม่เยอะมาก แต่ว่าตรงเนี้ย เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ อ่ะที่บอกว่าผมบอกรายใหญ่เนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วก็เข้ามามากกว่าครึ่งแล้วนะครับ อันนี้มีความน่าสนใจการที่แท่งเขียวขึ้นมาเยอะอย่างนี้นะครับ แม้ว่า volume จะไม่เยอะก็ตามให้เราสังเกตว่า ถ้าถ้าใครอยากจะเก็งกำไรเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์เก็งกำไรได้นะครับ มีความแนวโน้มของขาขึ้นสูงนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันจะต้องลงมาพักฐานแถวๆ ศูนย์จุดสองสองหก ก่อนตามรายสัปดาห์เนาะนะครับ แล้วก็มันก็จะไปทดสอบแถวๆเอาอันนี้ผมคิดเองนะ คือมันน่าจะไปแถวๆ อันนี้ครับลำดับถัดไปนะ ก็คือเป็นแนวรับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ดสอง นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกแปด โดยประมาณนะครับ ทีนี้เอาดูมากราฟวันแล้วกันนะครับ อ่ะ กราฟวันเนี่ยมันจะต้องเจอต้านตรงนี้แน่นอน คือจะเห็นว่า Dogecoin เนี่ยเส้น สองร้อย สองร้อย วันเนี่ยรับค่อนข้างอยู่ตลอดนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเป็นแบบเขาเรียกเล่นเล่นตามตามคลื่นตามตามเทรนด์ตามอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเข้ามารับแถวๆช่วง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ช่วงนี้นะครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองหนึ่ง โทษครับ สอง สองเส้นนี้เนาะนะครับ แล้วก็ไปขายตรงเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วันนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ หรือประมาณ เก้า บาท เก้า เก้า ตอนนี้น่าจะเท่าไหร่แล้วโทษครับ ประมาณ เก้า บาท มี แปดจุดแปด นะ โดยประมาณครับ แต่ว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ มันขึ้นมาสูงนะสำหรับรายวันก็ผมว่าต้องมีย่อบ้างแหละ ก็ช่วงนี้ครับ น่าจะเก็บต่อ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมุมมองของ Cryptocurrency นะครับ ซึ่งเราขาดหายกันไปนาน แต่ก็เริ่มเห็นเรียกว่าแรงกระเพื่อมอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในเรื่องของการกลับมาซื้อติดของตัวแท่งเขียวติด สาม สัปดาห์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปผมว่าต้องมีการปรับฐานลงมาบ้างนะครับ ซึ่งการปรับฐานเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะรุนแรงหรือว่าปรับฐานตาม step ที่เราวาดคิดไว้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนวางแผนในการเล่นดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็งกำไรหรือระยะยาวนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ เมื่อมีอะไรน่าสนใจใน Cryptocurrency นะครับ สวัสดีครับ